น้องอย่าทำน้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ทำไปวนอีกยังวนอีก
ซี สน้อยเพจบันแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามค่ำยามแลงโอ้ยเปียกหมด อะไรของดีดีเนี่ย
มามา มาเลย
บรรยากาศยามแลงครับ อากาศดี ดี
ดีกับพระนาง
นี่ ผลิตภัณฑ์
เพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มไปถ่า
เราถือ เราถืออย่าง
ผลิตภัณฑ์กูต้านะครับกูต้าเน็กของกังนำมาส่งแล้วครับพี่น้องผู้ใดสั่งจองไว้ก็รอรับได้เลยนะครับส่วนผู้ใดที่ยังบ่ได้สั่งจองก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับกูต้านะครับ กูต้าเน็กกินแล้วผิวเนียนนุ่ม กระจ่างใสนะครับ อ่า ในกสิมามอบ มาลัยน้ำใจนะครับให้กับทีมหลังบ้านนะครับจาก พ่อฮักเกาหลีนะครับพ่อฮักแม่ฮักเกาหลีนะครับพ่อคึกแม่นัด เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ จาก พ่อพานุวัฒน์นะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็ ปู่นะครับปู่ก็จะมารับในสไตล์ของปู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้
ไหนเอาเพื่อนเอาเพื่อนออกจากหัวหรือยัง
<laughs>
ออกตัวมัน
ไหน
ใส่ย่างหลายอยู่สร้างมัน
ไหนจงหันหลังจะไปหมุนเห็นบ่เนี่ยเพื่อนเต็มหัวเรา
บ่หมุนแบกเพื่อง
ไปตอนบกม่วง นะ
อ่ะพ่อคือกับแม่นัทนะครับ
พอคึก
ก็คือ
จากเกาหลีใต้นะครับ
เออ
คนละสองร้อยบาทนะสกๆมันๆนะครับ
โชคมันเด้อให้สุขภาพ สาธุให้
อ่า
ให้ร่ำให้รวย
แล้วก็อีหยัง
เฮงๆเลย
<laughs>
เคยมากมองนี่
เฮงๆปังๆอ่าเฮงๆปังๆดังๆรวยๆนะเห็นบ่
เฮงๆปังๆดังๆรวย เออ รวยกว่าเก่า
อ่า
เอาแม่ลุงเดีย
อืม
รวยขึ้นกว่าเก่า
ตอนนั้นน่ะเธอเป็นทนายรับแทนแล้วนี่ฉันส่งทนายไปแล้ว
อืม รวยกว่าเก่ารวย
บอสจะว่าไหมว่าเฮงเฮงปังปัง
เฮงๆปังๆดังๆรวยๆ
เออเฮงๆปังๆดังๆรวยๆ
บอกแห้ง
แสดงว่าเบิ่งคลิปดูเลยนี่
อืม
<laughs>
บอกบอกของแห้งเฮงปังปังก็คือบอก
อ่ะป้านางกับลุงเดียนะครับคนละสองร้อยก็สี่ร้อยบาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
เออเว้ย
จาก พ่อฮักแม่ฮักเกาหลีนะครับอ่าลุงเดียมารับดิลุงเดีย ป้านางรับแล้วกับป้อนให้ลุงเดียทีล่ะเออ ให้ลุงเดียเก็บเงินน่ะ <laughs> เหมือนมันมีสปริง เหมือนมีสปริงเด้งกลับ
เอา
เออเออเหมือนกัน
แม
อ่ะ
่
ต่อไปก็ของพ่อพานุวัฒน์นะครับ พ่อพานุวัฒน์ ให้ป้านางลุงเดียแล้วก็บ่าวโทนคนละร้อยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่า
คุณคร
ขอบคุณมากๆนะคะ
ับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ให้ปู่สองร้อยนะครับ พ่อพานุวัฒน์
โอ้ย เอาอวยพรใหม่เด้อ
อวยพรไหมสาธุให้
โอ้ยหมานแต่เนาะ
ให้ เฮงเฮงปังปัง
นี่เฮงเฮงปังปัง
อวยพรใหม่
เออโอ้ย
ว้าวดีๆดีล่ะ
เออ
เฮงเฮงปังปังดังๆเลย
เออเฮงๆปังๆดังๆรวยๆ
เจ้าบอกเจ้าเฮงๆปังๆนะ
ขอให้ ร่ำรวยให้กว่าเก่ามันหมานมืออื่นนี่ล่ะ
เออ มันหมานมืออื่นนี่ล่ะโศกไงโศกไงโศกไง
มืออื่นนี่
อืม
มีเลขเด็ดบ่
บ่มีปานใดเลย
<laughs> บ่มีปั้นใดนี่แสดงว่ามีอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
เออ
แปดแปดเจ้าบอกว่าซื้อแปดแปดเบิดปี
<laughs> ถามงวดใดกับแปดแปด
ซื้อรถเพิ่นนะ บ่เคยบ่เคยฝันจังซี่เพิ่นว่าจังซี่นะ
ถามงวดใดกับแปดแปดอยู่เลย
เฮาเฮาเฮาก็คิดว่าเอ้ยเราสุ่มเงียบแบบนี้คือสิออกอีหลีนะ
<laughs>
เป็นปีหนึ่งแล้วบ่ออก
มันบ่ออกแล้ว
พ่อคึก
โอ้ยหยาเต็มหัวเราหน่อยไหม
พ่อ พ่อคึกแม่นัด เกาหลีนะครับก็ให้ทีมหลังบ้านคนละสองร้อยนะครับปะวัน ปะนางลุงเดียปูบาวโทนนะครับเงินหนึ่งพันบาทคนละสองร้อยบาทนะครับ
อื ม
กะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
พ่อพานุวัฒน์ ให้ป้านางลุงเดียบ่าวโทนคนละร้อยนะครับให้ปู่สองร้อยเงินห้าร้อยนะครับก็มอบเรียบร้อยนะครับ
อื ม
อ่าแต่ก็ยังมีนะครับแต่ว่าเงินไม่ได้กดมานะครับพรุ่งนี้จะมอบอีกนะครับยังมีอีกครับ
มีอีกบ่ เอฟ ซี บ่
ถูกต้อง
ว้าว
รอลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นของใครนะครับวันนี้ไม่ได้กดเงินสดมานะครับยังไม่ได้มอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิป
โอ้ อาบังอาบังว่า
มอบ
ปู
อาบังว่าเอาให้วิดีโอก็บ่มีคลิปถ่ายที่อาบัง
ถ้าที่เอาก่อนจะเอาเป็นเช็คไปก่อนเด้อไปเอาปากกา
เออเออเออ
เดี๋ยวเซ็นเช็คไปก่อน
ปู ปูนี่ปูนี่ต้องไปเอาหมายเลขบัญชีมาได้ต่อไปนี่เงินสดบ่มีมอบนี่ต้องต้องได้โอนให้ได้สแกนสแกนจ่าย
แม่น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 ปู่ต้องสแกนจ่ายแล้ว
ครับ
อ่า
ส่วนยอดนี้นะครับจะเป็นของ ไอ้บ่าวอ้วนนะครับ บ่าวอีสานนะครับ บ่าวอีสานนี่สิสิหาโต้ยากแน่พี่น้องเดือนหนึ่งสิมาเทื่อหนึ่งนะครับ
อ๋อนั่นว่าทำไมเบามาวันนี้
ไม่รู้
อ๋อ
แน่ใจนะ
มีไฟอ่ะ
บ่อันนี้อันนี้มันมีมันมีกำหนดหมดอายุอยู่ไหน
บ่า
แม่นถ้าบ่เห็นมื้อนี้ก็คือหมดอายุ
หมดอายุ
แม่น ถ้าบ่เห็นมื้อนี้ก็หมดอายุ
ว่าจะมาจ่ายให้บ่าวโทนโอนค่าห้องให้
พอดีพอดีมากก็เลยก็เลยได้อะถือว่า โชคดีไปจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ
เราทบบางเสาธง
โอ้ขอบคุณพ่อท็อปนะครับผมเนาะ
สองร้อยนะครับบ่าวอีสานนะครับบ้านพายุ
อืม ก็ช่วยได้อยู่
สุกๆให้มาเด้อพ่อท็อป
ก็ไฟสองพันแปด
ค่าไฟสองพันนะครับ บ่าวอีสานอยู่คนเดียวนะครับห้องน้อยๆ แต่ค่าไฟสองพันนะครับก็ถือว่า
ค่าไฟขนาดสองพัน
อืม
ค่าห้องสองพันห้า
บ่าวอีสานน่าจะ
อืม
เปิดน้ำไว้แล้ว
แต่ก็ช่วยสองร้อยก็ ขอบคุณมากครับอืม
เปิดน้ำไว้แล้วก็เปิดแอร์ไว้นะครับ แล้วก็มันร้อนนะครับ นอนแช่น้ำแล้วก็เปิดแอร์ไปนำ เบิ่งจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ค่าไฟค่าน้ำแพงขนาดนี้นะ ห้องในกรุงเทพก็ยังบ่ปานนี้
อืม
ยอมรับเลย
เจ้าเวทอย่าง
เจ้าไปหาห้องเช่า
เปิดทีละสิบนาทีดับไป
นั่นล่ะเจ้าดับดูแล้วล่ะมันแพง
บ่
เออ
อีนี่เนี่ย
บ้าบ่ไปเปิดเทื่อละสิบ
เปิดยาวไปเลย
เขาเปิดจนห้องมันเย็นน่ะให้กำแพงมันเย็นเลยจะค่อยปิด
เออ
แน่นอน
โอ้ยไปเปิดจังซั่นมันก็ตัดเอาติ้งติ้งติ้งมันก็แล่นจวดแล่นจวดแล้วเนาะ
แอร์เหรอ
มันก็ดูดไฟปึ้งปึ้ง
แอร์เป็นไร
ใช่ป่ะ
เปิดเทื่อละสิบนาทีเพิ่นแล้วก็ปิด ค่าไฟค่าน้ำค่าไฟพันแปด
รวมค่าห้อง
โอ้ก็เปิดให้เย็นเลย
เฮือนข่อยน่ะเปิดเบิดมือเบิดคืนน่ะค่าน้ำค่าไฟค่าไฟพันห้านั่น เปิดให้ดุกดิกอยู่เบิดมือน่ะ
เปิดมืดมืดอ่ะ
ว่าหน่วยมันแพงกว่ากัน
หน่วยแพงก็สร้างมันก็บ่ปานนี้ดอก
อ๋อจะจะเปิดแบบนั้นเนี่ยจะเปิดแอร์แบบนั้นเปลือง เปิดให้ห้องมันเย็นเลย
เปิดจนห้องมันเย็นให้มันเย็นแล้วเจ้าเปิดพัดลมอยู่ได้สามสี่ชั่วโมงพุ่น
เปิดให้ห้องมันเย็นจำไว้นะ
เออ
แล้วทีนี้ก็เปิดพัดลมเอา
คือข่อย ไปนอนถ้ากลางคืนแม่นบ่ข่อยสิเปิด เปิดถิ่มไว้เลยบัดนี้ก่อนนอนก็ปิดแล้วก็เปิดพัดลมฮอดเช้า
อืมอีหยังจะไปเปิดสิบนาที อีหลีบ่ ค่ะ
มั่วแฮง บ่าวอีสาน มื้อหน้าเนี่ยมาถาม
อืม
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง กำลังใจทีมหลังบ้านนะครับ
สิบนาทีปิด
วันนี้สำหรับ
บ่ล่ะครับ
พ่อฮักแม่ฮักน้องอิงเนาะครับเนาะบุญบารมีของ
เปิดป้อมันเย็นจังหน่อย
อ่า
น้องกับแผ่มาถึงทีมงานหลังบ้านนะครับเหตุให้ทีมงานหลังบ้านมีกำลังแรงใจในการทำงานนะครับ
ยาวไปเลยทีหลัง
คิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาครับ มือแรงกะ รับฝันดีครับ มืออื่นกะโศกกะหมาน
เบิดมือยังมาเบิกหมู
รางวัลใหญ่ไหลมาเทมาเนาะครับ เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆดังๆรวยๆครับ
เอฟ ซี ด้วย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อวยพร เอฟ